เอ้ยอย่างวะ
เปิดตานะครับผม
หนึ่งสองสาม โอ๊ย
หลับตา หลับตาก่อนนะ หลับตาก่อน ตาก่อนนะ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เราเขามีเกมมาให้เต็งเล่น
อย่าแกล้ง
นะครับผมไม่ได้แกล้งเราต้องปิดตาก่อนสัญญาว่าห้ามลืมตา โอเคไหมปิดตาก่อนนะครับเอา ปิดยังไงวะปิดตาปิดตา ให้นั่นปิดตาก่อนโอเคโอเคเอาถามก่อนว่ากี่นิ้ว
สองนิ้ว
ถูกต้องแน่รอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมมีเกมให้เล่นรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวนี่รอนั่นแหละ
ฮะ ไปไหน
รอนั่นแป๊บหนึ่งนะครับผมคือวันนี้
เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวข้าผัวขา
ห้ามแกล้ง
ไม่แกล้งไม่แกล้ง
ง่วงนอน
วันนี้เขามีเกมมาให้เต็งเล่นนะครับจะเป็นเกมให้เต็งจิ้ม
เฮ้ย
ใช้มือจิ้ม
ไม่เอา
อะไรสักอย่างนะครับผมแล้วก็ให้ทายว่าสิ่งนั้นเป็นอะไรวันนี้จะให้จิ้มอยู่3อย่างนั่นเองนะครับ
แล้วให้ทายเหรอว่าเป็นอะไร
ให้ทายว่าเป็นอะไรนะครับยื่นมือมานี่อยู่เฉยอย่าให้จิ้มนะ
แกอยากแกล้ง
ไม่ได้แกล้งพร้อมยังอยู่เฉยนะอยู่เฉยนะอย่ากระดุกกระดิกนะมันจะโดนนะนี่ ถูกไหมถูกไหม
ถูก
ให้ทายว่าเป็นอะไร
เป็นครีม
เป็นครีมเหรอครีมอะไรให้ดมดูอ่ะ
ซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศโอเคซอสมะเขือเทศอันแรกแนนทายถูกมาดูว่าอันที่สองแนนจะทายถูกไหมนะ
เย้ แต่ถูกแล้ว
อะไร ให้ทายก่อน
โยเกิร์ต
ดมดูใช่ไหม
ไม่ใช่ ครีม
เป็นครีมนะครับผม
ทาเลยได้ไหม
ทาเลยก็ได้อันที่สองเป็นครีมอันสุดท้ายแล้วถ้าตอบถูกเอาไปเลยนะครับผมเงินรางวัล 1,000 บาทถ้าตอบถูกนะ
มันไม่ให้กูระวังเลย ยัง
อย่างแป๊บนึงมาสัมผัสดูสัมผัสดูเอามือมานี่เอามือมานี่ เดี๋ยวอันสุดท้ายมันจะต่ำๆหน่อยนิดนึง ต่ำหน่อยนะ สัมผัสดูสัมผัสดู
ได้ยัง ได้แล้ว
จกเข้าไปดู
เอ้ยอย่างวะ ฮะ
เดี๋ยวเพิ่งดมอันนี้คือให้ทายว่าเป็นอะไรเดี๋ยวจะให้เต็งเปิดตาเลยอันนี้
เหรอ
ใช่จะไปให้เต็งเปิดตาว่ามันเป็นอะไร โอ้ เจ็บว่ะ
ฮะ
โอเคเปิดตาเลยครับผม
ไม่ให้ทายเหรอ
ให้ทายก่อนว่าเป็นอะไร
เป็นมายองเนส
โอเคเปิดตานะครับผม
หนึ่งสองสาม โอ๊ยโอ๊ย ไม่ขี้มึงเหรอ ขี้
อะไร
ไม่ใช่ขี้
เป็นอะไรกินดิบ
ช็อกโกแลตแล้วแม่ขี้เปิดด่างไม่ได้